ตอนนี้เรามา HuaHin safari นะคะ เรานะคะจะไปดูสัตว์ไปดูอะไรกันนะคะ ตามมาเลยนะครับ
โอเค ช่วงนี้ก็นะครับจะขออนุญาตบรรดาท่านผู้ชมให้กับคุณหมอของเรานะครับได้ นะครับ เปลี่ยนเสื้อผ้าแต่งเนื้อแต่งตัวกันซะก่อนท่านผู้ชมจ๋าเดี๋ยวมาพบได้ชมกับนะครับกับผลงานการแสดงของคนต่อสู้กับจระเข้กันเลยท่านผู้ชมนะครับ
นี่นะครับผมนะครับ ไปดูงูไปดูจระเข้มานะครับ ผมได้จับงูจับจระเข้แล้วก็ได้ถ่ายรูปด้วยค่ะนี่ครับรูปที่ผมได้ เดี๋ยวผมจะไปก่อนนะครับ
มาชมกันเลยครับกับน้องเสือตัวแรกน้องจันมิน การเดินบนสะพานเชือกที่สูงของน้องเสือครับน้องจันมินโอเคครับ อีกครั้งอีกครั้ง สวยงามเลยทีเดียวครับกับการเดินบนที่สูงของน้องเสือครับน้องจันมินของเรา โอเคถึงจุดมุ่งหมายครับกับน้องจันมินครับขอเสียงปรบมือน้องเสือตัวแรกของเราครับ เอาละครับได้เสียงปรบมือจากแขกทุกท่าน น้องจันมินมารยาทที่ดี ทำยังไงจ๊ะ ขอบคุณจ้า โอ้โห มีอ้อนอ้อนอ้อนด้วย มีอ้อนอ้อนครูด้วยนะ โอ้ เดี๋ยวคอก็เคล็ดเบาเบา น้องจันมิน นี่ น่ารักครับกับน้องเสือเราครับ
สงสารมันแต่ให้ดีๆลูกแต่อย่าเอาไม้ไปทิ่มตัวมันนะ เต็มเต็มเต็ม
เอายกขึ้นสูงไงเดี๋ยวยกขึ้นสูง
เต็มเขากินไม่ได้ลูก อุ้ยอุ้ยอุ้ยเต็มเต็มไปสิไปไป
ดึงดึง
มันกัดไม้เต็ม เต็มเลย
เออเห็นไหมเข้าปากมันดิ
เดี๋ยวไม้ทิ่มลูก แม่กลัวสงสารมันนะ เยอะเอาไม้ไป
พอแล้ว
ไม่ใช่มันให้มันยังกินไม่ได้ อ่ะแม่ว่าวางให้มันกินเนี่ยให้มันกิน
เนี่ยนะครับเมื่อกี้นะครับหนูนะคะไปดูเสือนะคะเสือนะคะมันกระโดดข้ามเลยค่ะแล้วมันจะมีกล่องที่ติดอยู่นะคะเสือมันนะคะก็กระโดดข้ามทำให้กล่องมันทะลุได้เลยครับ วันนี้หนูดูโชว์มา หนูดูโชว์ช้างแล้วก็ดูโชว์เสือแล้วก็ดูโชว์งูแล้วก็ดูโชว์จระเข้นะครับ แล้วหนูนะครับก็ได้เอา อุ้มจระเข้แล้วก็ได้เอางูใส่คอด้วยครับ สวัสดีครับ